สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ ต้องบอกได้เลยว่าการเรียนการสอนในประเทศไทยเนี่ยก็ไม่ได้เป็นสองรองใครนะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ย ทางนักเรียนม ห้า จังหวัดตรังนะทุกคนก็สามารถที่จะประดิษฐ์นะครับพลังงานหมุนเวียนได้นะครับ เนื้อหาจะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยทุกคน ซึ่งล่าสุดเนี่ยก็มีการจดสิทธิบัตรเรียบร้อยนะครับ ซึ่งทุกคนคิดดูนี่คือฝีมือของเด็กม ห้า นะทุกคนหรือว่านักเรียนม ห้า นั่นเองนะครับ คลิปนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณช่อง ที เอ็น เอ็น ด้วยนะครับ เป็นอะไรที่ Amazing มาก แล้วก็ฝีมือของคนไทยด้วยนะครับ อีกอย่างนะในประเทศไทยเนี่ยต้องบอกเลยว่าการศึกษานะครับแต่ละระดับชั้นนะครับไล่ตั้งแต่ เอ่ออนุบาลไปเรื่อยๆจนถึงมหาวิทยาลัยนะทุกคน ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นการตอบโจทย์มากๆ และก็ใครๆก็อยากจะมาเรียนที่ประเทศไทยนะ ไม่ได้เป็นสองรองใครจริงๆในเรื่องของการศึกษา โอเคทุกคนไปรับชมกันเลยครับ
ชมชมล่องใต้นะคะ ไปที่จังหวัดตรังค่ะ ไปดูเยาวชนที่นี่นะคะ มีไอเดียสุดเจ๋งมากๆเลยนะคะ ต่อยอดการประดิษฐ์เตาพลังงานหมุนเวียนนะคะ ช่วยประหยัดพลังงาน่ใช้งานได้จริงนะคะ
นี
เตรียมจดเป็นสิทธิบัตรด้วยนะคะ ต่อยอดพัฒนาเป็นอาชีพในอนาคตด้วยค่ะ
เด็กม ห้า ทุกคน
นี่คุณผู้ชมมาแล้วนะคะ นี่แหละค่ะโฉมหน้าของเยาวชนนักประดิษฐ์นะคะแล้วก็เป็นเจ้าของผลงานเตาพลังงานหมุนเวียน จากพลังงานแสงอาทิตย์และน้ำมันพืชที่ใช้แล้ว ผลงานชิ้นนี้อยู่ภายใต้แนวคิดแดดเปลี่ยนโลก น้ำมันเปลี่ยนไฟ พร้อมชูจุดเด่นประหยัดต้นทุน ใช้พลังงานสะอาดเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะนำโดยนายกมลเทพนะนายกมลเทพสงสุวรรณนะคะเรียนแผนวิทย์คณิต แล้วก็นางสาวพัทยาพรโยงสุดเรียนวิทย์คณิตเหมือนกันนะคะ ตลอดจนนางสาวพรพัฒน์ชัยวิเศษค่ะ เรียนแผนอังกฤษจีน ทั้งหมดเนี่ยเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนเทศบาล สอง วัดกระพังสุรินทร์อำเภอเมืองจังหวัดตรังค่ะ
สุดยอดมาก เก่งจริงทุกคน
อันนี้นะคะก็มีชื่อว่าเตาพลังงานหมุนเวียนด้วยแสงอาทิตย์แดดเปลี่ยนโลกน้ำมันเปลี่ยนไฟค่ะ ก็คือเราเนี่ยมีแนวคิดก็คือในท้องตลาดนะคะก็มีการขายเตาพลังงานหมุนเวียนแบบนี้อยู่แล้วค่ะ แต่ว่ามันเนี่ยมันมีมอเตอร์พัดลมที่ต้องเชื่อมกับไฟบ้านนะคะ
อืม
ทำให้ในส่วนตรงนี้ยังคงมีการแบบค่าใช้จ่ายที่จะต้องใช้อยู่อะค่ะ พวกเราเลยมีแนวคิดที่แบบว่าจะทำยังไงให้ค่าใช้จ่ายส่วนนี้มันลดลงมา ก็เลยใช้เป็นพลังงานจากแสงอาทิตย์ใช้โซลาร์เซลล์ค่ะ
ใช่
สุดยอดมาก
ก็คือใช้เวลาสักพักหนึ่งค่ะ แล้วก็ได้ไปปรึกษากับคุณครูที่ปรึกษาค่ะ ก็คือให้คุณครูได้ให้ความรู้เกี่ยวกับแผงวงจรโซลาร์เซลล์ค่ะ เพราะว่าซึ่งเป็นพลังงานสะอาดเป็นพลังงานหมุนเวียนด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเรามาดูรูปแบบของเตาพลังงานหมุนเวียนฝีมือของนักเรียนชั้นม ห้า ที่นี่นะคะก็คือจะนำแผงโซลาร์เซลล์นะคะที่ได้รับความร้อนจากแสงอาทิตย์มาแปลงเป็นสัญญาณไฟฟ้าค่ะเพื่อนำไฟฟ้าไปสู่พัดลมนะคะแล้วก็เป่าเข้าเตา
เยี่ยมมาก
ในส่วนของเชื้อเพลิงนะคะก็จะใช้นี่แหละค่ะคุณผู้ชมน้ำมันพืชเก่าๆที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ
อา
มีน้ำมันพืชที่ทอดแล้วน้ำมันเครื่องต่างๆนะคะตลอดจนน้ำมันไบโอดีเซลมาเป็นเชื้อเพลิงค่ะแล้วก็ใช้พัดลมไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์เป่าให้ออกซิเจนเข้าไปนะคะก็จะให้ความร้อนที่ค่อนข้างเสถียรเลยนะคะสามารถควบคุมความร้อนความแรงของเตาได้เป็นอย่างดีโดยประสิทธิภาพของเตาก็คือให้เปลวไฟแรงต้มน้ำหรือปรุงอาหารได้จริงนะคะโดยใช้แค่พลังงานหมุนเวียนนั่นเองค่ะ
สุดยอดมาก
และจากการทดลองนะคะคุณผู้ชมเขาทดลองต้มแกงหนึ่งหม้อใช้น้ำมันเพียงห้ามิลลิลิตรนะคะเตาทำงานต่อเนื่องได้นานถึงสิบชั่วโมงเลยคุณผู้ชมโอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆนะคะและหากพลังงานจากโซลาร์เซลล์หมดเนี่ยก็ยังสามารถสลับไปใช้ไฟบ้านได้ด้วยผ่านระบบควบคุมเดียวกันนะคะโดยเตาเนี่ยมีให้เลือกสามขนาดมี
น้อยมาก
S M แล้วก็ขนาดใหญ่สุดก็คือไซส์ L ค่ะสำหรับใช้ในครัวเรือนร้านอาหารหรือในโรงเรียนก็ได้นะคะเรามาดูจุดเด่นนะคะก็คือไม่มีคราบเขม่าติดภาชนะ
โอ้โฮ สุดยอดมาก
เติมน้ำมันต่อเนื่องได้เลยค่ะแล้วก็น้องๆเนี่ยกำลังพัฒนาให้มีระบบดูดควันได้ในอนาคตอีกด้วยนะคะเราไปเจอนายพนุพจน์นะคะเป็นครูที่ปรึกษาค่ะก็บอกว่านักเรียนทั้งสามคนเนี่ยได้รับความช่วยเหลือจากคุณครูและโรงเรียนอย่างเต็มที่นะคะโดยเฉพาะในเรื่องการเชื่อมโครงสร้างและการจัดหาอุปกรณ์นะคะทั้งยังได้รับกำลังใจจากหลายภาคส่วนในโรงเรียนจนสามารถพัฒนาเป็นผลงานที่ใช้ได้จริงค่ะไปฟังเสียงอาจารย์พนุพจน์พลธานีกันหน่อยค่ะ
สุดยอด
ในส่วนของโครงงานตัวนี้นะครับ ก็คือเด็กๆได้มามาสอบถามว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาจะทำเตาลักษณะแบบนี้ แล้วก็ผนวกกับพลังงานสะอาดเนี่ยสามารถทำได้ไหม ก็ให้ความรู้การทำงานของแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็การเผาไหม้ของน้ำมันนะครับ ก็วิเคราะห์กันแล้วว่าโครงงานตัวนี้น่าจะไปได้ ก็เลยสนับสนุนแล้วก็ช่วยหาวิธีที่จะออกแบบเรื่องของการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์รวมไปถึงเรื่องของเตานะครับว่าจะมีระบบการเผาไหม้การปล่อยน้ำมันเรื่องของการใช้พลังงานแรงลมเพื่อให้เกิดการเผาไหม้แบบมีเสถียรภาพได้ยังไงครับเตาประเภทนี้ใช้งานจริงนะครับ
อืม
เราได้เอาไปใช้กับโรงครัวของเรียนเทศบาลสองแล้วด้วย
จากการทดลองนำไปใช้นะคะอาจารย์พนุพจน์นะคะยังบอกด้วยนะคะว่าช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้เกือบร้อยละเก้าสิบเก้าเลยนะคะคุณผู้ชมเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะหากเปรียบเทียบให้เห็นภาพเนี่ยก็คือต้นทุนการต้มน้ำสามลิตรเตาแก๊สทั่วๆไปเนี่ยเขาใช้ต้นทุนประมาณสิบห้าบาทใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าหันมาใช้เตาพลังงานหมุนเวียนนะคะที่คิดค้นขึ้นโดยนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้านะคะใช้เพียงหกบาทนะคะโอ้โหคุณผู้ชมโครงการนี้เนี่ยเตรียมส่งเข้าประกวดในงานแข่งขันทักษะวิชาการระดับภาคใต้ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วยนะคะและอยู่ระหว่างการดำเนินการยื่นขอจดสิทธิบัตรค่ะเห็นแบบนี้นะคะหากสนใจ
โอ้โฮ สุดยอด โอ้โฮ
สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือนัดดูงานนะคะได้ที่ Facebook โรงเรียนเทศบาลสองวัดกระพังสุรินทร์นะคะอยู่ในพื้นที่จังหวัดตรังนะคะในอนาคตเนี่ยทีมผู้จัดทำพร้อมผลิตตามออเดอร์ด้วยคุณผู้ชมนี่ตอนนี้คิดค้นแล้วก็ทดลองใช้งานสำเร็จประหยัดพลังงานประหยัดค่าใช้จ่ายได้มากเลยนะคะคุณผู้ชมนี่โดยเฉพาะการประหยัดค่าใช้จ่ายเนี่ยทดลองมาแล้วเนี่ยประหยัดได้เกือบร้อยละเก้าสิบเก้าเลยนะคะคุณผู้ชมไม่ธรรมดาจริงๆติดต่อไปได้เลยนะคะ
สุดยอดมาก ที่สำคัญคือใช้ได้จริงด้วยนะ
Facebook โรงเรียนเทศบาลสองวงเล็บวัดกระพังสุรินทร์นะคะแต่ว่าอยู่ในพื้นที่จังหวัดตรังนั่นเองค่ะ
เจ๋งมาก เจ๋งจริงๆนะครับ นี่ขนาดว่าฝีมือของนักเรียนม ห้า นะทุกคน ลองคิดดูว่าระดับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่อง
ด็อกเตอร์อะ และนี่นะครับก็เป็นฝีมือของนักเรียนไทยนะครับ ก็ต้องบอกได้เลยว่าการเรียนการสอนนะครับ การ เอ่อ เรียนเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในการที่จะพัฒนาประเทศชาตินะครับ เพราะว่าประชาชนคือบุคลากรที่สำคัญของประเทศชาติที่จะพัฒนาประเทศชาติให้แบบเจริญก้าวหน้านะครับ อีกทั้งเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แบบน่าทึ่งมากๆนะทุกคน ซึ่งน้ำมันพืชเก่าเพียงแค่ ห้า มิลลิลิตรนะครับ สามารถต้มน้ำได้ถึง สิบ ชั่วโมงนะครับ มันเป็นอะไรที่ผมมองว่าตอบโจทย์กับพ่อค้าแม่ขายมากๆ แล้วก็ อ่า เขาเรียกว่าวงการอุตสาหกรรมที่แบบทำอาหารนะครับ หรือว่าที่ต้องใช้แก๊สอะนะ มันเป็นสิ่งที่เปิดกว้างมากอะนะครับ ผมเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยมันก็จะมีการ เอ่อ ขยายวงกว้างนะครับ แล้วก็ทำเป็นโปรเจกต์ หรือว่าทำเป็น อ่า อาจจะเป็นเตาแบบพกพาได้นะครับ ในอนาคตนะ อันนี้ไม่แน่ใจเนาะ แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็มีการที่จะผลิตเตาแบบนี้ขึ้นมา แล้วก็ทำขึ้นมา ซึ่งที่สำคัญเนี่ยมันเป็นพลังงานหมุนเวียนแล้วก็สะอาดด้วยนะครับ หลักๆเลยก็จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ก็เป็นไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ แล้วก็น้ำมันพืชที่ใช้แล้วนะครับ หรือว่าไปทอดเสร็จที่แบบจะทิ้งแต่กลับเอามาใช้คืนนะ อันนี้คือสุดยอด โอ้ ตำลงไป ต้องขอไปด้วยนะทุกคน ข้างบนก็ตำตำทุกวี่ทุกวัน ไม่เกรงใจบ้านเกรงใจเมืองเลย โอ้ เหนื่อย ไปแล้วทุกคน สวัสดีครับ